เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ได้มีการแถลงงานคอนเสิร์ตดาราพาสุขการกุศล โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 28 สิงหาคม 2565 ณ อาคารจีวิลเลจสตูดิโอ โดยมีศิลปินมาร่วมงานกันมากมาย อาทิเช่น หนูมิเตอร์ บ่าววี ออยธนภัทร ปราโมทย์วิเรปนะ หญิงธิติการ บิวกัญญาณี น้องพลอยยานีน น้องอริสฮันสัน ต้อมารุต ทอฟฟี่สามสลึง หยาดฟ้า โอตะและซินเวีย โดยวัตถุประสงค์ของงานจะนำรายได้ไปซื้อรถพยาบาลฉุกเฉิน เพื่อมอบให้กับมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ และโครงการช่วยเด็กเรียนดี แต่ขาดทุนทรัพย์ต่อไป